อ่าสวัสดีครับผมช่างหนุ่มเกษมมอเตอร์ครับผม วันนี้จีมาเสนอรถตามสภาพเด้อครับ พอดีเทิร์นเข้าหน้าบ้านมาเช่านะครับ อืม ครับผมจะเป็นเวฟร้อยสิบไอ ตัวนี้เล่มโอนเด้อครับผม เล่มแล้วก็สำเนาบัตรนั่นแหละ ขาดเกินครับผม ปีห้าห้า ปีห้าห้า เจ้าของเป็นมือหนึ่งนะครับ แต่ลำดับที่สองครับ แต่ว่าวัยรุ่นร้อยวัยรุ่น ตบแต่งมาพอสมควรขายตามสภาพครับ ภาษีขาดเกินหกสามมั้งนี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หกสองหกสามจ้ะประมาณนั้นจ้ะ แล้วก็สำเนาบัตรผมผมสำเนาบัตรลูกค้าผมถ่ายไว้เอาเด้อครับโอเคโอเค ตามสภาพจ้ะลูกค้ามาเทิร์นเอารถหน้าบ้านจ้ะ อันนี้อยู่แปดพันห้าเด้อครับตามสภาพครับมีดังมีควัน แล้วก็ช่างยังไม่ได้ทำให้ครับผม พอได้พอได้ชุดสีก็มีแตกมีเหล้ามีไม่สวยละจ้ะไฟแตก อืม เอาไปปั้นเอาไปแต่งก็พอได้ครับผม ฝาสเตอร์หนาไม่มีใส่โซเลตมา ครับแต่ว่าชุดสียังเป็นชุดสีเดิมจ้ะ เพราะมีขาดมีอะไรอยู่ ครับ จ้ะ ก็ให้ดูสภาพโดยรวมจ้ะ เอกสารไว้ตรงนี้นะเบาะ เด้อจ้ะเบาะขาดเบาะอะไร ทะเบียนบุรีรัมย์จ้ะ ท่อก็ เป็นตัวนี้น่าจะเป็นท่อหลอดแต่อันนี้ใส่ท่อตรงมา ก็ก็ให้ดูสภาพโดยรวมจ้ะ มีแตกมีหักให้ดีก็ซื้อชุดสีใส่ใหม่ครับผมแล้วก็เก็บเครื่องเก็บอะไรใหม่เอาจ้ะ ไปนาไปมูลหวานแหใส่พ่วงคางครับราคาไม่สูงครับ ได้เป็นเวฟอยู่ จะเบรกหน้าซิ่งๆจังหน่อยหนึ่ง อยู่อยู่แล้วจ้ะ เบรกหน้าอยู่อยู่ไปลองละไปลองขับขี่ดูละ เบรกหลัง ไม่มีจ้ะ ไม่มีรอยรอยเอาขาออก ครับหน้าไม่ก็สองหมื่นเก้าครับแต่ว่าจักความจริงไม่รู้วิ่งเท่าไรแล้ว แบตไม่ขึ้นนะครับ สตาร์ทละ แต่มีรวมมีดังครับตามสภาพครับผม ก็ขับขี่ได้ ให้ดีก็ต้องทำใหม่ครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ รถรถไม่เคยใส่พ่วงเด้อจ้ะ น่าจะ ไม่ไม่น่าจะเคยใส่พ่วง แต่ว่าแต่ว่าเคยวัยรุ่นอยู่ วัยรุ่นเคยใช้เคยอาจจะเคยแต่งแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็ เครื่องยนต์ก็ไม่รู้ใช้ของอะไรมาดึงแต่ว่าก็หมอกอง มีอะไรมีครบอยู่ ก็ตามสภาพจ้ะ ก็เผื่อมีพี่น้องสนใจหาไปทำขี่ใช้งานเด้อ ครับผมเปิดไปที่ แปดพันห้าร้อย ครับผม จากช่างหนุ่ม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ห้า หนึ่ง เก้า สี่ หก ครับผม อยู่ชุมพวงโคราชเด้อครับผม วันนี้ก็ขายสกูปปี้กับคลิกไอไป จ้ะ คันอื่นก็ยังพอมีเด้อจ้ะ สปาร์ค สปาร์คสปาร์คเครื่องดี สามพันเก้าร้อย เวฟเก็บงานแล้วจ้ะ หมื่นเก้าพันห้าจ้ะ เครื่องดีเครื่องดีเอกสารครบพร้อมโอนขาดเกิน แล้วก็เวฟอีกตัวหนึ่งก็ อันนี้ก็ ที่เคยว่าว่าให้ฟังเลยแต่หมื่นสองพันห้า เก็บงานแล้วโซนิกสองหมื่นตัวสตาร์ทมือจ้ะ มีโอก็หาไว้ใช้งานห้าพันห้าจ้ะ สองคันเพื่อพี่น้อง เพิ่งมาเปิดดู คันนี้ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เก้าพันห้าครับผม เก็บงานแล้วขายขาดทุนครับ คันนี้วิบากน้อย อันนี้ก็เก้าพันห้าเช่นกัน รถจอดนานเก่าเก็บ ขายขาดทุนไปเลยครับผม โอเคประมาณนี้ครับผม สวัสดีเด้อครับผม